ตัวนี้ก็จะเป็นอ่างอุ่นอาหาร ของตัวใหญ่อะนะคะ full size ของนกนางนวล ตัวนี้ที่มันจะต่างกันก็คือตัวนี้เป็นออฟลองที่เปิด 90 องศา แล้วก็ตัวนี้ที่ต่างกันกับรุ่นปกติก็คือมันจะติดไฟฟ้ามานะคะ ติดไฟฟ้าเนี่ยปกติมันจะทำได้ทุกรุ่นเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเสียเวลาต้องเจาะไฟฟ้า ที่สั่งโรงงานเจาะนะคะ เพราะว่าปกติไอ้ตูดที่เจาะไฟฟ้าเนี่ยมันจะทำยากนิดนึง แต่พอเจาะไฟฟ้าแล้วมันจะทำได้2ระบบ ก็คือทั้งถ่านแล้วก็ทั้งไฟฟ้าก็คืออย่างนี่ก็จะหมุนเกลียวปกติเท่านั้นเอง นะคะ ถ้าเกิดลูกค้า งงจะสอบถามอะไรเพิ่มเติม รุ่นไหนหรือว่าขอใบเสนอราคาก็สามารถจะอีเมล หรือว่าโทรศัพท์มาสอบถามได้นะคะ โดยบอกโค้ดบอกรหัสรุ่น นะคะ แล้วต้องการความช่วยเหลือด้านไหน ก็ให้แนะนำให้ได้นะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าเก่าคลังครัวเรือนรบกวนแจ้งด้วยนะคะ เดี๋ยว ขอราคาหรือว่าขอการจัดส่งพิเศษให้ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ